ถ้าคุณมีร้านขายของออนไลน์ทาง lazada หรือว่าทาง shopee นะครับ ถ้ามีคนมาถามเซ้งร้านของคุณ คุณควรจะขายดีไหม และควรจะขายราคาเท่าไหร่ คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันครับ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ ทำธุรกิจออนไลน์ สั่งของจากจีนนะครับ หรือว่าบุกตลาดจีนนะครับ รวมถึงพัฒนาตัวเองหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ อย่าพลาดเลยครับ เพราะมีทุกวันนะฮะ สำหรับวันนี้ มีคนอาจจะเคยสงสัย นะครับ หรือว่าอาจจะเคยคิดที่อยากจะเซ้งร้านแล้วนะครับ แต่ว่า ร้านใน lazada shopee เนี่ยมันจะต้องเซ้งกันเท่าไหร่ มันมีเกณฑ์อะไรมาวัดบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูเลยครับว่าคุณควรคิดถึงเรื่องปัจจัยอะไรบ้าง แล้วมันจะขายหรือไม่ขายดีและขายเท่าไหร่นะครับ ชมกันได้เลยครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณอยาก จะขายหรือ มีคนมาเสนอ คุณจะต้องดูเรื่องความคุ้มค่านะฮะ เรื่องความคุ้มค่า อยู่ สองอย่างครับ คุ้มค่าสองประเภทนะฮะ หนึ่งก็คือกำไร ที่เป็นตัวเงินเลยนะกำไรตัวเงินนี่เลยฮะชัดเจนเลยนะฮะสองก็คือ เรื่องของ กำไร ชีวิตครับ มีเรื่องเงินและเรื่องชีวิตนะทีเนี้ยเรื่องเงินเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงคุณก็ต้องมาดูครับว่าคุณทำ กำไรต่อเดือนได้เท่าไหร่เนี่ย ทำต่อเดือนได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ เอามาคูณกับจำนวนเดือนเนี่ย ที่คุณต้องการไง เพราะว่า ปกติแล้วเวลาซื้อไปนะฮะเขาเอาไปทำมันก็เหมือนแบบบางทีมัน เอ่อเหมือนเข้าไปทำง่ายๆดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณขายไป แล้วรายได้คุณมันไม่คุ้มกันเนี่ยมันมันก็ไม่ควรขายถูกไหมฮะทีนี้ปกติมันก็อาจจะแบบว่าจำนวนเดือนเนี่ยนะก็อาจจะพอดีพอดีก็อาจจะประมาณยี่สิบสี่เดือนอย่างเงี้ยนะ คูณเข้าไปถึงสามสิบหกเดือนเนี่ยก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับเพราะว่าถ้ามันเยอะกว่านี้ไปเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นเหมือนร้านค้าที่แบบว่าใหญ่มากจริงๆหรือว่ายังไงนะครับแต่ว่า เนี่ยช่วงยี่สิบสี่เดือนถึงสามสิบหกเดือนหรือสองปีถึงสามปีเนี่ยก็ถือว่ากำลังพอดีพอดีนะครับทีนี้ผมจะลอง ยกตัวอย่าง นะฮะเช่น คุณทำกำไร ได้เดือนเดือนละ สองหมื่น อ่า สองหมื่น ต่อเดือนนะฮะ ดังนั้นราคาที่จะขายร้านขายกิจการนะฮะก็ควรอยู่ที่เท่าไหร่ สี่แสนแปดหมื่น ใช่ไหม อ่า คูณยี่สิบสี่เดือนเข้าไปนะคูณ สี่แสนแปดหมื่น ถึงเท่าไหร่ ถึง เจ็ดแสนสองหมื่น อ่า เจ็ดแสนสองหมื่น บาท นะครับเพราะว่าเมื่อเขาไปทำแล้วเขาก็จะได้เฉลี่ย สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับหรือแต่ทีเนี้ยมันจะต้องดูว่า ของคุณมันเป็นขาขึ้น หรือขาลงถูกไหมฮะถ้าเกิดแบบว่าเอ้ยมันยัง สองหมื่น แล้วมันก็ทรงๆแล้วมันก็เอ้ยพอขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะ อย่างเงี้ยก็คือ สี่แสนแปดหมื่น ถึง เจ็ดแสนสองหมื่น เนี่ยก็ถือว่าไม่แพง นะครับเพราะว่า คนเขาซื้อมาแค่ สองถึงสาม ปีเขาก็คืนทุนถูกไหมฮะอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ากำไรคุณน่ะ มันมันเป็นแบบว่าเออเดี๋ยวสมมติว่านี่คือเป็นเดี๋ยวผมใส่หมึกอีกสีหนึ่งดีกว่า นะฮะอ่าสมมติว่านี่เป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับกำไรแบบขาขึ้นใส่สีเขียวๆนี่ นะฮะ อ่ะทีนี้สมมุติว่ามันเป็นสามเออสองหมื่นบาทเหมือนกันเลยนะ สองหมื่นบาทเหมือนกันเลยแต่ว่า มันเป็นขาลง นะฮะคือ สองหมื่น ปุ๊บเอ้ยเดือนหน้าอาจจะแบบ สองหมื่น ก็พอได้แหละแต่ทำไปทำมามันลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นหกพัน อะไรพวกนี้นะฮะแบบนี้เนี่ยราคาที่จะขายกิจการมันก็ต้องลดลงไงคือมันไม่ค่อยทรงตัวเท่าไหร่นะครับดังนั้นเวลาทำอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องหารลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะมันอาจจะกลายเป็นขายเป็นแบบ สองแสนสี่หมื่น ถึงเท่าไหร่ฮะสมมติว่ามันเป็นหมื่นนึงอ่ะ คุณต้องขายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ง่ายนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยนะบางทีถ้ามันมันยังทรงๆแล้วก็แต่ละเดือนลดไม่มากคุณก็อาจจะขายลดลงไปแค่สี่สิบเอ้ยขายลดลงไปแค่แบบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แล้วแต่ซึ่งสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันนะครับอ่านี้ถ้ามันลดลงก็เป็น สองแสนสี่หมื่น ถึง สามแสนหกหมื่น เนี่ย นะครับอ่าเขาเห็นโอเคเขาก็จะซื้อนะครับอันนี้ อ่าทีนี้มันก็เกี่ยวกับกำไรของตัวเงินนะครับทีนี้กำไรชีวิตมันหมายความว่ายังไงล่ะ อ่ะก็กำไรชีวิตหมายความว่าไงคุณแบบว่าโล่งไหมล่ะ นะคุณชอบความโล่งไหม นะครับเพราะว่าบางทีคุณบริหารธุรกิจใช่ไหมมันจะไปเกี่ยวกับหลายเรื่องเลยมีตั้งแต่เรื่องสต็อกนะครับบริหารสต็อกนะมีเรื่องคนอ่ามีเรื่องการเงินนะบางทีเอ้ยเงินหมุนเวียนไม่พอไปกู้แบงค์เพิ่มหรือเปล่านะครับรวมทั้งมันมีเรื่องเกี่ยวกับคู่แข่งที่เข้ามาอยู่เสมอๆนะครับที่จะทำให้แบบว่าเอ้ยเครียดคู่แข่งเข้ามาเพิ่มอีกแล้วตัดราคาบ้างหรือว่าไม่ตัดราคาแต่ของเยอะกว่านะหรือไม่ก็สุดท้ายเจ้าใหญ่ๆเข้ามานะเจ้าของแบรนด์ขายเองอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่แล้วมันมันเกิดความเครียดอะนะฮะอ่าทีนี้กำไรชีวิตหมายความว่าไง คุณ ขายแล้ว ขายแล้วเกิดความโล่งนะครับ หรือว่าหายเครียดนั่นเอง นะครับ ซึ่งบางทีแบบว่าพอคุณมาดูอย่างเงี้ยนะฮะ คุณมาดูจากด้านบนว่าแบบ เอ้ย กำไรฉันยังไปเรื่อยๆนะ มันก็อยู่ทรงตัวแล้วก็ขาขึ้นอยู่นะ เพราะว่าฉันบริหารได้ดีนะครับ ดังนั้นฉันจะขาย สี่ สี่แสนแปด ถึง เจ็ดแสนสอง เนี่ย เออ บางทีอาจจะขายสัก ห้าแสน เนี่ยนะ สมมติใส่สัก ห้าแสน แต่ว่าแบบรู้สึกว่าคนจะซื้อรู้สึกแบบ โอ๊ย ต่อเหลือเกิน โอ๊ย ห้าแสน ได้ไม่ได้ ทีเนี้ยเขาต่อมา เหลือ เช่น เหลือ สามแสน นะครับ เออ คุณก็ดังนั้นแบบว่าถึงแม้จะเป็นตัวข้างบนนี้นะครับ สามแสน ก็ขาย อ่า สามแสน ก็ขาย เพราะ อยากหายเครียดนะครับ อยากจะสบายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ได้เงินมาสัก สามแสน เออ ก็โอเค ไม่เป็นไรแหละนะ เออ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งคุณก็ต้องดูเอง แต่ว่ากำไรชีวิตที่คุณไปขายเนี่ย คุณต้องคิดดีๆนะ ว่า เอ้ย สุดท้ายขายไปแล้ว แล้วถ้าเกิดฉันจะมาเริ่มใหม่เนี่ย มันโอเคไหมล่ะ นะ เออ จะมาเริ่มใหม่เนี่ย มาเอาเงิน สามแสน ไปเริ่มต้นให้มันได้อย่างนี้ใหม่ มันคุ้มกันไหมนะ ถ้าไม่คุ้ม คุณก็อาจจะไม่ขายก็ได้นะ มันก็อยู่ที่ สอง ปัจจัยหลักๆนะครับ เพราะว่าบางทีตอนแรกเห็นว่าเขาเรียกว่าอะไร หายเครียดตอนนี้นะครับ แต่สุดท้าย เอ้ย เงินช่วงนี้หายากจะกลับไปเอาแบบเดิม กลายเป็นว่าเครียดกว่าเดิม เพราะว่ากลับไปแบบเดิมไม่ได้แล้ว คุณต้องดูดีๆนะครับ ทั้งกำไรตัวเงินและกำไรชีวิต คือดู ดูไปยาวๆนะฮะ ไม่ได้ว่าดูสั้นๆ แบบว่าอยากจะได้เงินด่วนๆ หรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่าเครียดมากๆ แล้วก็ตัดสินใจเร็วเกินไปนะ คุณก็ดูให้ดีนะครับ สองประเภทนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ อ่า เป็นไงฮะ ปัจจัยสองปัจจัยที่คุณต้องคำนึงนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่คุณแล้วว่าคุณอยากจะเอางานอยู่นะครับ หรืออยากจะเอาชีวิตที่อิสระมากขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่เป้าหมายชีวิตของคุณเลยนะครับ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินเนี่ยนะครับ ผมมีหนังสือที่ผมเขียนเองนะครับ มีเนื้อหามากถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด หน้า ชื่อว่าเงินมาง่ายๆ สำหรับหนังสือเล่มนี้ผมแจกให้ฟรีนะครับ ซึ่งส่งตรงถึงบ้านเลย ถ้าคุณสนใจนะครับ คุณลองเข้าไปสอบถามเงื่อนไขการรับหนังสือ ที่ ไลน์ แอด วรัทภพมีแอดนำหน้าได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวัน สำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ